กลับมาอยู่ต่อกับรายการ True Insider ค่ะ
ครับผมเอาละครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้นะฮะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องกีฬาซีเกมส์นะฮะวินาทีนี้คนไทยหลายๆคนนะครับเรียกว่ากว่าครึ่งประเทศแน่นอนเลยนะใครที่ไม่ได้ติดธุระปะปังอะไรที่ไหนเนี่ยก็มักจะอยู่หน้าจอนะครับแล้วก็คอยลุ้นคอยเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับซึ่งลงแข่งขันในหลายกีฬาประเภทในหลายประเภทกีฬา
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับในปีนี้นะครับ
ค่ะ
และสิ่งที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วใน
อืม
กีฬาซีเกมเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปในทุกๆ ครั้งที่มีการจัดขึ้นนั่นก็คือเพลงประจำการแข่งขันนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญเนี่ยคนที่มาร้องเพลงประจำเนี่ยก็จะเป็นคนที่เป็นระดับซุปตาร์ของประเทศนั้นๆเลยนะคะเท่าที่ตอรู้เนี่ยก็มีพี่เบิร์ดธงชัยอืม
ครับ อืม อืม ใช่ครับ หลายๆประเทศก็มีหลายซุปตากันไปนะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้รายการ True Insider ก็เลยถือโอกาสนะครับรวบรวมเพลงการแข่งขันกีฬาซีเกมส์มาฝากคุณผู้ชมครับไปขยายพร้อมๆกันนะครับว่ามีใครร้องบ้างเชิญครับ
ได้ฤกษ์จัดพิธีเปิดอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 28 การแข่งขันกีฬาระหว่างกลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งจะมีการจัดขึ้นทุกๆ 2 ปีและในปีนี้ประเทศสิงคโปร์รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโดยจะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 5-16 มิถุนายนนี้จะมีนักกีฬากว่า 7,000 คนจากทั้งหมด 11 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันและมาสคอตอย่างเป็นทางการประจำการแข่งขันครั้งนี้เป็นสิงโตที่ใช้ชื่อว่านิล่าเป็นสิงโตที่มีโครงหน้ารูปหัวใจและมีแผงคอสีแดงค่ะ นอกจากการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆที่เราต่างส่งใจเฝ้าเชียร์นักกีฬากันแล้วเพลงประจำการแข่งขันในแต่ละครั้งก็ได้รับความสนใจจากทุกคนไม่แพ้กันค่ะโดยในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 18 ที่จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในประเทศไทยในปี 1995 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการจัดแข่งขันนอกเมืองหลวงและในพิธีเปิดการแข่งขันครั้งนี้เราได้ซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยอย่างพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตมาร่วมแสดงโชว์และร้องเพลงเปลวไฟในไอหมอกเพลงประจำการแข่งขันครั้งนี้ด้วยค่ะ
จากแผ่นดินที่อยู่ไกลแสนห่าง ต่างจิตและต่างใจ
นอกจากนี้พี่เบิร์ดยังได้กล่าวทักทายสวัสดีเป็นภาษาต่างๆถึง 10 ประเทศสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากเลยค่ะ การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 23 ที่จัดขึ้นที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ในพิธีเปิดการแข่งขันทางเจ้าภาพได้ส่งนักร้องสาวตัวน้อยเสียงทรงพลังจูเลีย อโบวามาขับกล่อมบทเพลงที่ใช้เป็นเพลงประจำการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ และในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 24 ที่จัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย เพลงประจำการแข่งขันในครั้งนี้ เราได้ครูเป็ดมนชีพศิวศินางกูล โปรดิวเซอร์ชื่อดัง มาแต่งเพลงประจำการแข่งขัน อย่าง Rhythm of the Winner หรือเพลงแห่งชัยชนะ เพลงจังหวะสนุกๆที่มากระตุ้นให้ทุกคนเกิดความสนใจ ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน ไม่รู้ว่าผู้ชนะจะเป็นใคร แต่ขอให้คุณชนะใจตัวเองให้ได้ คุณก็สามารถเป็นที่หนึ่งได้ค่ะ การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 25 ที่จัดขึ้นที่กรุงเวียงจันทน์ประเทศลาว ถือได้ว่าเป็นการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติครั้งแรกของประเทศลาว และยังนับเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสที่กีฬาซีเกมจัดการแข่งขันครบรอบ 50 ปีด้วยค่ะ เพลงประจำการแข่งขันเวียงจันทน์เกมในครั้งนี้ก็คือเพลงสบายดี ที่แปลว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ เพลงจังหวะสนุกสนานที่สะท้อนความน่ารักของบ้านพี่เมืองน้องของไทยเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 26 ที่จัดขึ้นที่เมืองปาเลมบัง ประเทศอินโดนีเซีย และนับเป็นครั้งที่ 3 ที่เจ้าภาพเมืองหลักไม่ได้เป็นเมืองหลวงของประเทศค่ะ เพลงประจำการแข่งขันครั้งนี้ก็คือเพลง Kita Bisa ที่ได้นักร้องดังของอินโดนีเซียมาร่วมขับร้องบทเพลงหลายคนเลยทีเดียวค่ะ นอกจากตัวเพลงที่สนุกสนานแล้วท่าเต้นในเพลงนี้ก็ยังดูน่ารักไม่แพ้ใครเลยนะคะเนี่ย การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 27 ที่จัดขึ้นที่กรุงเนปิดอร์ประเทศพม่า โดยใช้ชื่อการแข่งขันครั้งนี้ว่าเนปิดอร์เกมส์ ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 3 ที่พม่าได้เป็นเจ้าภาพซีเกม หลังจากเว้นช่วงระยะเวลาการเป็นประเทศเจ้าภาพไปอย่างยาวนานถึง 44 ปีเลยทีเดียวค่ะ เพลงประจำการแข่งขันครั้งนี้เป็นเพลงผสมผสานดนตรีสมัยใหม่เข้ากับเครื่องดนตรีโบราณของพม่าเอาไว้ได้อย่างไพเราะเป็นอย่างมากค่ะ และในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 28 ที่กำลังทำการแข่งขันอยู่ในขณะนี้ ทางประเทศสิงคโปร์ก็ได้จัดเพลงประจำการแข่งขันครั้งนี้ออกมาได้อย่างทันสมัยและประทับใจยิ่งนักค่ะ กับเพลง Unbreakable นอกจากเพลงของประเทศเจ้าภาพแล้วซีเกมครั้งนี้ ประเทศไทยของเราก็มีเพลงเชียร์นักกีฬาออกมาให้แฟนๆได้ร่วมกันร้อง และส่งกำลังใจไปให้ทัพนักกีฬาไทยกันด้วยค่ะ กับเพลง We Are Thailand
เราคือคนไทย สายเลือดไทยคือศักดิ์ศรี
ขับร้องโดยกลุ่มศิลปิน Fly to Play ที่มารวมตัวกันพิเศษเพื่อโปรเจกต์พิเศษนี้ค่ะ
เสียงจริงนั่นคือไทยแลนด์
เจ๋งอ่ะ
เจ๋งไหมพี่พุทธชอบเพลงไหนคะ
พี่พุทธชอบทุกประเทศเลยนะครับแต่ว่าที่ชอบเป็นพิเศษชอบประเทศลาว
เออ อ๋อ
ประเทศเพื่อนบ้านข้างๆเรานี่เอีงใช่น่ารักมากเลยนะครับแล้วจังหวะก็สนุกสนุกแบบเหมาะกับคนไทยอย่างเราด้วย
สบายด ค่ะ อืม
รวมไปถึงของเมียนมาผมก็ชอบ
ของเมียนมา
อินโดนีเซียก็แจ่ม
อ่า
ผมชอบฮะ
ชอบหมดเลย
ดีฮะดีมากเลย
จริงๆเราชอบของแบบล่าสุดก็เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันดูทันสมัยอ่ะ
ของไทยก็ สนุกนะ ทันสมัยคือเหมือนกับพอเพลงมันเปลี่ยนไปตามยุคกันนะฮะมันก็
เออ อืม
พอย้อนกลับไปดูแล้วก็ รู้เลยว่าตอนนั้นนึกออกเลยว่ากำลังฟังเพลงอะไรกันอยู่
กำลังฮิตอะไรอยู่
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> โอเคค่ะเราก็พูดถึงเรื่องเพลงประจำของซีเกมกันไปแล้ว